เต็งแทนยายเมย์น่ะ แล้วยายเมย์ลงมา เดี๋ยว ป๋องเข้ามา
สาธุ
ยายภูเข้ามา เข้ามาสิเข้ามาอีกที่รัก
สดคักสดแน่เด้อพี่น้องสดสดซ้อมหน้าเวทีเลยจ้า
อ่ะ 4 1 2 3 4 5 16 ให้มันได้ 16นะก้านตอง
สดกว่าป๋าอยู่ตลาดอีกพี่น้อง
แถว1แถว2ใช้กระบะที่มันเป็นสีชมพูฮะ อีมีอีกบอก มันสั่ง อะไรอยู่
สดสดแล้วก็สอดแจ้งเลยค่ะ
มิกมินโฮอยู่ตรงไหน
อยู่น้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ
ข้างหน้าเลยใช่ไหม ตรงนี้เลยใช่ไหม เพราะฉะนั้น10 10แล้วนะ 11 12 13 14 15 16สองสาวดาวรุ่งนั้นไม่ต้องมีขนนะเขาจะ
สดสดแล้วก็อยู่นำกันสอดแจ้งเลยเด้อพี่น้องเด้อ
เออ ยาย ฮัลโหล เอ้ยเอ้ย เจ๊ กระบะเจ๊จะไม่มีขนเหลืองเข้าใจไหมคะ อ่ะ ข้างหลังด้วยนะคะ เป็นกระบะเพลงหมิวนะ เปลี่ยนออกให้แล้วนะ แต่ข้างหลังคือจะไม่มีขน ใช้ไปก่อน เข้าใจไหมคะ
เครื่องไฟวัดคือดังกว่าหมอลำไม่หมอลำเพิ่นกำลังไอ้นี่ค่ะเพิ่นกำลังเตรียมทีมซ้อมเพิ่นบ่ทันเปิดดนตรีเลยค่ะ
พี่ขอบล็อกไหว้ครูค่ะ เดี๋ยวพี่จะเคลียร์บล็อกนี้แล้วจบเลยนะคะ ชะนีเตรียมนะ ไม่ได้อะไรเยอะแยะนะนี่
เดี๋ยวลูกชายบวชจ้างไปเล่นแคนดงโอเคค่ะโอเคค่ะ
ใครถืออะไรก็ถือ
เจอแอดมินแน่นอนแอดมินไปตั้งหน้าเวทีคือเก่านี่ค่ะไล่สอดแจ้งคือเก่านี่ค่ะ
ใส่ละ หนู ถืออะไรแทนบาสอะบาสอยู่ไหนบาสถืออะไร
น่าจะมีเปอร์เซ็นต์กว่าคุณวรพลจ้างอะน่าจะมีเปอร์เซ็นต์กว่าแอดมินนะคะ
มา เออ เสียงอะไรล่ะ มันจะรู้เรื่องไหมเนี่ย มีชื่ออยู่ ยืนอยู่ตรงนั้น สนใจฉันหน่อย อ่ะ ฟัง ไปเอาของบาสมาใส่ เข้าใจนะคะ ของอีไฮไม่ต้องไปแตะ เดี๋ยวกลับมานะแม่จะพักฟ้อนมัน ฟังนะผู้ชาย เพลงหมิวจะแค่2เพลง เทิงบาปเทิงคิดฮอดสิเป็นไม่ยิ่ง แล้วบ้านหนองหอยจะเป็นผู้ชายเต้น เพราะไม่มีห่วงพี่ที่คูเวตแล้วนะคะ บ้านหนองหอยจบปุ๊บก็จะเป็น เพลงไม่ใหญ่ติ๋ม แล้วก็จะเป็นผู้ชายต่อสลับกัน เข้าใจไหมคะ Understand นะ ไม่มีอะไรนะ อ่ะ ผู้ชายหายค่ะ ผู้ชายไปแต่งหน้าเลยไป ขอบคุณค่ะ ผู้หญิงมาค่ะลูก
เพิ่นซ้อมคิวค่ะพี่น้อง
เข้าบล็อกเต้นปกติสิ
ครูปอเนาะค่ะครูปอสอนกำลังอันนี้
ไม่ต้องไปเปิดลูก ไม่ต้องไปเปิด ไม่ต้องสา
เช็คคิว
ชะนีได้ยินไหมข้างล่าง เนเน่มาด้วยลูกมา อ่ะแม่ขอบล็อก เพลงไหว้ครูหน่อยอ่ะไหว้ครูเลยลูกบล็อกไหว้ครู บล็อกไหว้ครูจากที่รัก
เน่เน่
อ่ะ
เน่เน่ กางเกงลาย
เอาน้องมาเสริมนะ แล้วก็บอกน้องด้วย นะเจ๊ก็ขึ้นมานี่เข้าใจไหม เคลื่อนมานี่ อ่ะ ฟัง เนเน่จะขึ้นไหว้ครูแล้วก็ก้อยนะคะ นะ อ่าจะเป็นบล็อกนี้เออ คือมีสอง ฮะ ผู้ชายมีใครอยากเต้นหญิงไหมซอจะเพิ่มให้50 บาท จากค่าตัวขึ้นมาเลย <laughs> กันตองว่าไง ขึ้นมาเลยนะซออนุมัติแล้วจะเพิ่มให้50 บาทจากค่าตัวใครที่เต้นหญิงให้7งานนี้ อ่ะเป็นบล็อกนี้พี่แม่ขอบล็อกน้ำพริกค่ะลูกเพลงน้ำพริก อ่ะ ไม่ต้องไม่ต้องอย่าอีนี่เจด่ากับบอลูเรื่องเด้ เข้าบล็อกเต้นเลยลูกบล็อกเต้นเลย บล็อกเต้นเลยค่ะ ลงมาต่อตอนตรงมาแล้วไง อ่ะ อ่ะ เบนซ์ข้างเบนซ์จะเป็นขิมนะเข้าใจไหม
อ้าว
จะเป็นขิมแล้วข้างบนจะเป็นผึ้งนะเข้าใจไหมคะ
เดี๋ยวลูกชายบวชได้ ได้ไปบ้านน้องขึ้นบ้านใหม่ไหมครับจะฝากซื้อเสื้อสักหน่อย
เออ เพราะฉะนั้นเจ๊ก็ต้องขยับเข้ามากลางเข้าใจไหมเออ อย่างงัวนะคะอย่างงัวนะ
เออ ไม่น่าจะได้ไปค่ะ
อ่า
อยากไปอยู่นะคะอยากไปแฮงอยู่แต่ว่าก็
โอเคถูถูไทยอยู่แม่ขอลำเพลิน 15คู่ค่ะ
บ่น่าจะสะดวก มื้อนี้ก็สอดแจ้ง
จบเลยลำเพลิน 15 คู่
น่าจะไหวไหมมื้ออื่น โอ๊ยแม่
อีกบล็อกเดียวบล็อกเดียว
ซื้อเสื้อมีหลายช่องทางเด้อค่ะมีหลายช่องทางอยู่
อ่ะอ่ะ อ่ะ
เดี๋ยวเป็นธุระให้ก็ได้ค่ะเดี๋ยวเป็นธุระให้
อีเต้ยมาขึ้นไปคู่ใครเต้ย อ๋อ แล้วยักษ์ทำไมต้องขึ้นไปข้างบน อ๋อคู่ผู้ชายใช่ไหม อ่ะดีมเข้ามาอย่ามั่นค่ะจะแต่งหน้าเนี่ยกูเห็นมึงว่างอยู่ ธงเข้ามาธงลูกเข้ามาเลย อีเต้ยมาอยู่กลางให้ผู้ชายขยับเอา ธงมาอยู่แทนเต้ยจบ ขอเต็มเต็ม อ่ะเป็นบล็อกนี้นะแล้ว อ่ะเจ๊เหรอ ใครอ่ะเอาขึ้นไปสิ ขึ้นไป ขึ้นไปเลยแถวสามชอบสวย ข้างอีเต้ยน่ะอีเพ้ยเถิบมา อ่ะ จบอ่ะเดี๋ยวผู้ชายเขาจะหยับหาเองจบนะ อ่ะโอเค เพลงเมาเต็มร้อย ออกกลาง ไป แถวหนึ่งแถวหนึ่งสองฝั่งอะอยู่กลางขอบกลางเลยคู่กลางเลยแต่ละฝั่ง ใครลงสุดท้าย ใครคนสุดท้ายแถวแรก ต้องมายืนก่อน อ่ะ อ่ะ ใช่อ่ะเดินเดินค่ะเดิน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  เพลงอะไรไม่รู้แหละมาอยู่ตรงนี้ปุ๊บเมาเต็มร้อยอยู่แล้วคือฟรีฟรีคือยั่วไม่ใช่ยั่วโมโหเข้าใจไหมคะขอร้องนะ ยั่วไม่ใช่พอดนตรีขึ้นแท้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 ก็เข้าบล็อกเข้าใจไหมคะ คือยั่วคือฟรีฟรีคือฟรีไม่ใช่ยืนแบบไอ้ขอร้อง นะ <laughs> ขอลองข้างหลังอีจอนผู้ใด เจ๊เจ๊ก็ต้องมาปิดสิ อีโง่ เจด้าไงเออเออคนสุดท้ายไม่เป็นไรไม่สวยอ่ะ แม่ขอ finale โชว์เปิด ขอตัวแม่ก่อนตัวแม่ยืนยืนยืนถ้าไม่ใช่แม่หยุด เจด้าออกฝั่งนี้คนสุดท้ายใช่ อ่าอ่า โอ้ย มันสวยเหรอวันนี้อ่ะเดินมาสิเดินมาสิ เดิน อ่ะเดินเข้าบล็อกเลย เต้นเฮียอะไรก็ไม่รู้เดินลงมาเลยเออ ลงมาปุ๊บสองสาวนี้ฉันจะกดให้เลยไม่ต้องมองหน้าแม่ถ้ากูกดติดคือติด นะถ้าไม่ติดก็คือช่างมันใช่ ไม่ลงมาปุ๊บ ซูสีเต้นท่าไหนก่อน ไม่ต้องเต้นไงมึงลงมา มึงแอคไปเลยไม่ต้องไปเต้นไม่ต้องดัดจริตเต้นเหมือนเขา เออกระบะแหงหนักอยู่เข้าใจปะลูกลงมาปุ๊บยืนเลยจึ้งเลยถ้าจึ้งปุ๊บแม่จะกดเลย ถ้ามันหยุดพวกเธอค่อยเต้นตามเขา เออ อ่ะ ไปขอบคุณค่ะ เย้ สนี ชุด ก็บอกกับป้าไม่ยี่ติ๋มได้ให้ผู้ชายใส่ใส่เหงาใจได้ต่างแดนคือเก่าเด้อแล้ววันนี้พี่ท็อปจะมา check sound คือเพลงกุหลาบแดง เปิดด้วยกุหลาบแดงเข้าใจไหมคะ ไปแต่งหน้าเสร็จแล้วค่อยลงมานะ ใช้ท่าเหมือนเดิมนี่แหละท่าเพลงกุหลาบขาวนี่แหละเปิดอะไรก็เหมือนเดิมนั่นแหละแต่เราเปลี่ยนแค่เพลงเท่านั้นลูกนะไป ไปไปลูกไป แต่ไม่ได้ถือกุหลาบขึ้นมานะเดี๋ยวรอพี่ท็อปมาก่อน ไปลูกไปไป จานวันนี้ เมาเต็มร้อยให้หนูหน่อยนะ กับกุหลาบแดง